สวัสดีครับ เช้ามืดวันนี้เรามา เดินออกกำลังกายกันหน่อยนะครับ ตอนนี้ก็หกนาฬิกาแล้วนะครับ บรรยากาศอยู่ต่างจังหวัดนะฮะ ที่อำเภออินบุรีจังหวัดสิงห์บุรีนะฮะ ริมแม่น้ำเจ้าพระยา นะฮะ นี่คือสะพานอินบุรีที่เห็นอยู่ตอนนี้นะครับ ช่วงเวลาหกนาฬิกา นะฮะห้านาทีนะครับ ยังมืดอยู่นะครับ แล้วก็ ยังเห็นแสงอาทิตย์รำไรอยู่ยังไม่โผล่นะฮะ ยังมีดวงจันทร์นะฮะยังมีดวงจันทร์ ดวงจันทร์นี่เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะเดินออกกำลังกายตาม สันเขื่อนไปเรื่อยๆนะครับ ดูวิวตอนเช้าด้วยนะครับ ไปกันนะครับ นี่คือภาพบรรยากาศ <coughs> แม่น้ำเจ้าพระยานะครับ ฝั่งทิศตะวันออกพระอาทิตย์กำลังจะโผล่ ช่วงนี้หกนาฬิกายี่สิบห้านาทีนะครับ เดินริมเขื่อนกันไปนะครับออกกำลังกาย ดวงจันทร์ยังอยู่ครับ ตอนนี้ฟ้าสางแล้วนะฮะ เริ่มมองถนนได้ชัดเจน นี่เราถึงหลังโรงพยาบาลอินบุรีเลยนะครับนี่คือ โรงพยาบาลอินบุรีนะครับแล้วก็ฝั่งนี้เป็น ฝั่งหลังโรงพยาบาลติดกับ แม่น้ำเจ้าพระยาแม่น้ำเจ้าพระยาตอนนี้ก็ลดลงแล้วนะครับ ก็จะเห็นแค่ รำไรฝั่งโน้นนะครับตอนนี้ก็ยังเป็นป่าอยู่นี่เป็นกำแพงกั้นเขื่อนนะฮะ ทีนี้ผมอยากจะให้ผู้ชมดูนิดหนึ่งว่า ตรงนี้บริเวณที่ผมชี้นี่คือ น้ำน้ำท่วมช่วงเดือนตุลาคมที่ผ่านมานะครับหนึ่งเดือนสองเดือนที่ผ่านมาที่บอกว่าเขื่อนแตกอะไรเนี่ย มันลดลงก็เหลืออยู่ประมาณนี้นะครับ จะเห็นว่าเป็นรอย เห็นชัดเจนเลยนะครับข้างล่างนี่เป็นน้ำท่วม นะฮะ อันนี้คือคือ ที่ไม่ท่วมนะครับจะเห็นชัดเจนเลยดำกับขาวโอ้โหเป็นภาพที่สวยงามมากครับ <laughs> อนุสรณ์แห่งความทรงจำของชาวอินบุรีครับ เราวิ่งกันต่อครับ ไปเรื่อยๆนะฮะ ก่อนหน้านี้มันก็จะมีการ เรียกอะไร การสร้างการสร้าง แนวกั้นเขื่อนนะครับสันเขื่อน แล้วก็ต่อจากโรงพยาบาลไปอีกก็จะเป็นแนวใหม่นะครับเดี๋ยวไปดูกันฮะ มีภาพจิตรกรรม ข้างโรงพยาบาลด้วยนะครับสวยงามครับ โอ้นี่ เลิฟอินบุรีครับ ผม วิ่งมานะครับจากหน้าที่ว่าการอำเภออินบุรีมาถึงสุดที่ หลังโรงพยาบาลนะครับ ก็จะเห็นภาพจิตรกรรมฝาผนัง นะครับ สวยงามครับ เป็นฝีมือของน้องๆหรือเยาวชนคนใดก็แล้วแต่นะครับถือว่ามันสร้างสีสันบรรยากาศสวยงามมากนะครับ แล้วก็วิ่งตอนเช้านี่ต้องบอกว่าฟินสุดๆนะฮะฟินสุดๆเลยนะครับสุดยอด ลมเย็นสบาย นะฮะเดี๋ยวไปดูฝาผนังกันนะ อันนี้ก็จะเป็นภาพที่สวยงามดั้งเดิมอยู่แล้วนะครับแต่เนื่องจากว่าน้ำท่วมที่ผ่านมา มันก็จะเห็นนะครับ ร่องรอย ของ น้ำกั้น ชัดเจนนะฮะ นี่เลยครับข้างบนนี่ครึ่งต่อครึ่งของกำแพงเลยนะครับ โอ้สวยงามนะครับ นะ เรารักอินบุรี นะฮะ มาชมมาวิ่งบรรยากาศชิวๆครับ สะพาน อินบุรีก็ดีวิวทิวทัศน์ตอนเช้าก็ดีนะฮะ สวยงามแท้เย็นชุ่มชื่นลมเย็นสบายนะฮะ ลมแค่ไหนดูเนี่ย ดูใบไม้ไหวครับ จะบอกว่าเราไปที่ไหนยังไงก็แล้วแต่นะครับตอนเช้าๆนี่ออกมาสัมผัสบรรยากาศนะครับอันดับแรกก็อาจจะนั่งรถดูวิวดูเส้นทางไว้ก่อนตอนเช้าๆเราก็จะได้ไม่หลงแล้วก็วิ่งมาได้นะครับอย่าง ช่วงนี้เวลานี้คลิปนี้ผมมางานศพของแม่ใหญ่นะครับอยู่ประมาณ สามสี่ วันก็ลางานมานะครับตอนเช้าๆก็ออกกำลังกายเป็นปกติอยู่แล้วนะครับวันนี้ก็เลยมาเดินออกกำลังกายนะครับ นะครับแล้วก็เก็บภาพมาฝากกันนะครับ เเดี๋ยวผมจะหาทางไป <coughs> ไป หน้าโรงพยาบาลนะครับเพื่อไปซื้อ น้ำเต้าหู้แล้วก็ปลาท่องโกนะครับชาวบ้านบอกว่ามีอยู่เนาะเดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับว่า มันจะมี <coughs> หรือไม่อย่างไรนะครับแต่ว่าเส้นทางที่กลับไปเนี่ย นะครับกว่าจะถึง หน้าที่ว่าการอำเภออินบุรี ฝั่ง ฝั่งฝั่งเก่าเนี่ยเนาะ นะฮะ ครับก็ประมาณ น่าจะร่วมสองกิโลนะฮะ แสดงว่าผมต้องเดินกลับอีกนะรวมแล้วประมาณสี่กิโลนะครับ เดี๋ยวผมจะจับเลยนะจับตั้งแต่ตอนนี้เลยนะครับ ว่า นะครับ หลังโรงพยาบาลอินบุรีไปที่หน้าที่ว่าการกี่กิโลครับ ก็จะมีชาวบ้าน วิ่งบ้างปั่นจักรยานบ้างนะครับติม สันเขื่อนนะฮะอันนี้คือหลังวัดโบสถ์นะฮะ นะฮะ บรรยากาศเย็นสบายนะครับเดี๋ยวเดิน เดินลัดไปที่ วัดโบสถ์นะครับเพื่อออกไปหน้าโรงพยาบาล ผ่านโรงเรียน อินบุรี นะฮะ เราจะเดินลัดไปนี่ เดินไปทางต่างวัด ไม่ทราบว่าจะเจอมิตรต่างแดนหรือเปล่า นะฮะ เดินผ่าวัดโบสถ์นะฮะ บรรยากาศวัดก็ร่มรื่นนะฮะ จะเป็นวัดที่เราเคยได้ยินใน ใน ในเพลงหรือเปล่าวัดเอ้ยวัดโบสถ์นะ วัดโบสถ์นี้เป็นวัดพัฒนาตัวอย่างนะครับมาหลายปีนะครับ แล้วก็มีโรงเรียนพระปริยัติธรรม แผนกสามัญศึกษาวัดโบสถ์อินบุรี แสดงว่าพระท่านก็ ศึกษาทาง สามัญศึกษา มัธยมด้วยนะครับก็ดีนะฮะ นะครับเจ้าอาวาสท่านก็ พัฒนาไว้นะครับองค์กรนี้ก็ท่านมรณภาพแล้วนะ ท่านเจ้าคุณวัดโบสถ์นะครับ ผมมีโอกาสได้มาร่วมงานศพท่านอยู่นะครับ เดี๋ยวไปต่อนะครับ ผ่านวัด ทะลุเห็นโรงเรียนถนนตัดผ่าน นะครับ ถ้าวิ่งถนนถัดไปอีกก็จะเป็น เป็นถนนไปชัยนาท นี่คือ รถของหลวงพ่อ ที่เคยบิณฑบาต นะฮะผ่านหน้าบ้านผมด้วยตอนนั้น นะครับ ร่มรื่นครับ ตอนนี้ถึง รั้วโรงเรียนวัดโบสถ์แล้ว นะฮะ ก็จะเห็นนักเรียนเริ่มมาโรงเรียนแล้ว โรงเรียนวัดโบสถ์อินบุรีนะฮะสวยงามครับ นี่เลยโรงเรียนมัธยมประจำอำเภอนะฮะ แล้วจะไปหน้าโรงพยาบาลกันนะครับ เห็นแล้วนะครับ โกกัน นะฮะเจอแล้วน้ำเต้าหู้ปลาทั่งโกไม่จริงๆด้วย นะครับ โอเค ตัวเท่าไหร่จ๊ะ สามตัวห้าบาท สามตัวห้าบาทนี่ผมเอา โอเค เดี๋ยวซื้อปลาทั่งโกก่อนเด้อ เอาเอเขาเรียกอะไรเนี่ย นี่นี่ไอเอา สังขยาสังขยาป่ะ นี่นี่แบบเนี้ยสีเขียวสีขาวเอาอะไรเอ่ย
ท็อปปิ้งมีสังขยากับ
เออเอา เอาสังเอาสังขยาหนึ่งครับ สังขยาหนึ่ง โอเคได้ได้เอาแค่นี้แหละ แล้วจ้าสิ่งที่เราชอบ อ่ะเดินกลับทีนี้ อ่า หน้าโรงพยาบาลอินบุรีฝั่งนี้รั้วโรงพยาบาล เนี่ยฝั่งนี้รั้วโรงพยาบาลนะฮะ สวยงาม